เรา เรานี่หมายถึง Take A Bath เนาะ เราไม่เคยสถาปนาตัวเองนะคะว่า Take A Bath คือ ร้านเสริมสวยที่ตัดขนแมวหมาได้สวยที่สุด ได้จึ้งที่สุด ได้ วาย ทู เค ที่สุด เท่าที่จำได้เราไม่เคยสถาปนาตัวเองแบบนั้นนะคะ แต่เรามีลูกค้าที่ชอบเราเหมือนชิกจับเนี่ย ชิกจับอยู่กับ Take A Bath มาตั้งแต่ปี หกสอง ปีนี้ปีหกแปด ชิกจับอยู่กับเรามา หกปีแล้ว แล้วก็อยู่มาสม่ำเสมอ แล้วเราก็มีลูกค้าแบบชิกจับเนี่ย อีกหลายหลายรายนะคะ ที่อยู่กับเรามา นานอะ ถามว่าเพราะอะไร แน่นอนว่า ตัดขนสวย ไม่ใช่เหตุผลแบบนั้นนะ พี่ปุ๊กคิดอย่างนั้นนะ พี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ที่ลูกค้าอยู่กับเรามานานมาก อยู่กับ Take A Bath มานานมากขนาดนี้ เพราะว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ซึ่งแต่ละคนจะมี ไม่เหมือนกัน แล้วทุกคนก็ตัดสินจากประสบการณ์เองว่าชอบไม่ชอบ จากเหตุผลต่างกัน แต่ชอบหรือไม่ชอบนั่นมันคือสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะ ชอบก็ไม่ต้องหาเหตุผลและ ไม่ชอบก็ไม่ต้องหาเหตุผลและ เพราะบาง บางลูกค้าต่อให้ Take A Bath เรา เรา เราเป็นช่างเสริมสวยเนาะ เราเป็น groomer อะ เราก็คิดว่า โอ้ยนี่แหละ กูตัด masterpiece ของกูแล้ว สวยเท่าที่กูจะทำได้แล้ว แต่ คุณพ่อคุณแม่น้องบางตัวเขาก็ ไม่ชอบเราอยู่ดีไง ก็ไม่เป็นไร มีไหมที่ เจ้าของน้องหมาน้องแมวไม่ชอบเรามี มีแล้วทำยังไงก็ต่างคนต่างเลือกกันนะคะ ต่างคนต่างเลือกกัน แล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันมาเรื่อยๆ อย่างชิกจับเนี่ย บางทีคุณพ่อก็คอมเพลนว่า คราวที่แล้ว สั้นไปยาวไป เอ่อ ซึ่งเราก็เก็บเอามา เอามา เอามาเป็นคำแนะนำ เรียกว่าอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ครั้งหน้าถามว่า เราจะทำเหมือนเดิมไหม พี่ปูคิดว่าไม่น่าทำเหมือนเดิม แต่คือเราจะ เราจะคุยกัน เราจะคุยกันกับคุณเจ้าของหมาให้เคลียร์ว่าคราวนี้จะเอายังไง เราจะไม่ถามคำถามแบบเอาเหมือนเดิมไหมคะ เพราะว่าเหมือนเดิมของเรากับเหมือนเดิมของคุณพ่อคุณแม่น้องไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุยกันให้เคลียร์ สื่อสารกันให้ชัดว่าครั้งนี้จะเอายังไง เอาสั้นแบบไหน คุณพ่อก็จะบอกว่าไม่อยากให้หน้าสั้น เพราะหน้าสั้นเขาจะเหมือนผู้ชาย ก็โอเค เอาหน้าชิสุ มองบนแป๊บหนึ่ง <laughs> ชิสุมีประมาณล้านหน้า เอาหน้าชิสุไหนล่ะ อ๋อ หน้าชิสุเท่าที่ เท่าที่ชิกจับจะเป็นชิสุได้นั่นแหละ หน้าแบบนั้นน่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่าชิกจับหน้าชิสุเป็นยังไง แล้วก็มาดูว่าประสบการณ์ที่ชิกจับได้จาก Take A Bath ประสบการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ของชิกจับได้จาก Take A Bath เนี่ยเป็นแบบไหน ถึงแม้ว่าเราจะ เราจะบอกว่าเราไม่ได้เคลมว่าเราตัดขนสวยที่สุด แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเราทำงานลวกๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันชิกจับ จังหวะมันได้ที่เองเอาหวีปาดหน้ามัน อีกประสบการณ์หนึ่งที่น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องจะบอกว่าลูกเขามา Take A Bath แล้วไม่เครียด กลับไปแล้วไม่เครียด อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะว่าพ่อกับแม่เขาวัดความเครียดของลูกเขายังไง แต่เชื่อเถอะพวกเราแม่งโคตรเครียดเลย <laughs> กว่าจะเสร็จงานงานนึงเนี่ย ถอนหายใจไปประมาณ แปดสิบสองรอบครึ่ง แล้วยิ่ง พี่ปุ๊มาถ่ายคลิปแบบนี้นะ ยิ่งทำให้สำหรับน้องหมาบางตัวนะคะ ยิ่งทำให้การทำงานมันยากขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพี่ปูจึงมักจะ Amazing Jingle Bell เสมอเวลาที่ เอ่อ ร้านเสริมสวยแมวหมาบางร้านที่เขาเปิดเป็นประตูกระจกใช่ไหม เปิด เปิดเป็นบาน บานกระจก แล้วก็เคลมว่าให้คุณพ่อคุณแม่ของน้อง ดูการทำงานได้ เพื่อเป็นการ อ่า การันตี ว่า ลูกเขาจะไม่ถูก ทำร้ายแน่ๆ ลูกเขาอ่ะ ไม่ว่าจะปิดประตูเป็นประตูกระจกหรือเปล่าอ่ะ ลูกเขาไม่ถูกทำร้ายแน่ๆ แต่เราเนี่ย พวกเราเนี่ยถูกทำร้ายอ่ะ มีใครเห็นไหมล่ะ ฮะ จิกจัก กูก็มาเรียกอีก <laughs> พี่ปอบอกว่ากูจะทำงาน พี่ปุ๊มึงหนีไป โอเค เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ หรือเสร็จแล้ว
มันก็เสร็จแล้วนะ เพราะว่ามันทำได้แค่นี้แหละ มันก็เสร็จแล้วนะ เพราะว่ามันทำได้แค่นี้แหละ มันก็เสร็จแล้วนะ เพราะว่ามันทำได้แค่นี้แหละ
<laughs> คุณ เราบอกตั้งแต่แรกคลิปแล้วนะคะว่าเรามิได้สถาปนาว่า Take A Bath เนี่ยเป็นร้านตัดขนที่สวยที่สุด No เพราะพี่ป๊อปบอกว่า เราก็ทำได้แค่นี้แหละพี่ปุ๊ไปกลับบ้าน